อ๋อเซียวซาน
ฮะ
ทักษะที่สี่ของเจ้าคืออะไรให้พวกข้าดูหน่อยสิ
ไม่มีอะไรคล้ายๆกับทักษะปีศาจแมงมุมใต้ดินที่เห็นเมื่อวานแค่ต่างกันนิดหน่อย เจ้าอยากดูจริงเหรอ
แน่นอนเจ้าเป็นคนแรกในกลุ่มที่มีวงแหวนหมื่นปีขอดูหน่อยเร็วเข้า
เออ
เฮ้ยไอ้ยักษ์
ย่าเงินครามเปลี่ยนเป็นสีดำงั้นเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันอะ
ตอนปล่อยออกมาไม่มีความผันแปรของลมปราณใดๆ
นี่คือทักษะที่สี่ของข้า
อ๋อ
ซึ่งเกิดจากทักษะกรงขังใยแมงมุม
โอ้เฮ้ย
และกรงขังนี้ข้าสร้างขึ้นจากหญ้าเงินครามเพราะงั้นจึงเรียกมันว่า
โอ้
กรงขังหญ้าเงินคราม
เฮ้ยออกไม่ได้อ๋อ
โอ้
เฮ้ย เอ้า
ดูแล้วก็ธรรมดาไม่เหนียวทนทานเท่าโซ่ตรวนใยแมงมุม
เย่ออกมาแล้ว
พี่ซาน ทักษะวิญญาณหมื่นปีได้เท่านี้เหรอ
งั้นเหรอ
ทักษะการควบคุมแบบกลุ่มเป็นทักษะของวิญญาจารย์สายควบคุมระดับ50ขึ้นไป นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
กรงขังหญ้าเงินครามเพียงอันเดียวอาจไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจะทำลายกรงขังต้องใช้เวลาในช่วงเวลานั้นก็เพียงพอให้ทีมสายควบคุมทำอะไรได้หลายอย่าง
พี่ซานทักษะนี้ของเจ้าจะเข้ากันกับข้าไหม
เข้าแน่นอน กรงขังหญ้าเงินครามใช้ชิงลงมือก่อนส่วนเสียงคำรามพญาหงส์ใช้สกัดคู่ต่อสู้ทีหลังขอแค่ใช้มันได้อย่างชำนาญจะแสดงการโจมตีขั้นสูงสุดของพวกเราออกมาได้แน่นอน
<laughs> ข้ากำลังคิดว่าภารกิจคว้าอันดับหนึ่งของพวกเรามันจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้แข็งแกร่งจนน่าประหลาดใจ
น้อยๆหน่อยนี่เจ้าคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งหรือกำลังคุยโวตัวเองกันแน่
แหม หลงข้าเพิ่งจะช่วยให้เจ้าสมหวังไปแท้ๆเสียแรงที่เป็นพี่ชายที่แสนดี <laughs> แหมซบกันซะละ เดี๋ยวพวกเราจะกลับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กันแล้ว ระยะเวลาจากวันนี้เหลือเวลาอีก5 วันก่อนการประลองรอบคัดเลือกโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง ทุกคนกลับไปพักผ่อนตามอัธยาศัยพรุ่งนี้เช้าให้มารวมตัวกันที่ป่าหลังตึกเรียน ได้ยินทุกคนนะ